สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูซึ่งคลายร้อนมากๆ แล้วก็คิดถึงวัยเยาว์วัยเด็กมากๆเลย ก็คือตัวดูดหวานเย็นค่ะ แล้ววันนี้เรามาบอกวิธีการทำที่ง่ายๆเลย แล้วก็นำไปทำกันเลย ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็ร้อนมากๆด้วย ตัวดูดหวานเย็นนี่แหละค่ะ จะช่วยดับร้อนให้กับทุกๆคนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกค่ะ ก็คือน้ำต้มสุกค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อเลย ก็กะปริมาณเอานะคะ จากนั้นค่ะ พอน้ำเดือดจัดๆเราก็ปิดแก๊สค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือน้ำเฮลบอยสีเขียว แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำที่เราได้ต้มสุกแล้วก็ปล่อยให้เขาเริ่มอุ่นนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ตามด้วยเฮลบอยค่ะ ส่วนความหวานก็ให้เพื่อนๆนะคะ ชิมเอาเลยค่ะ ความหวานก็ปรับเอาค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยทีนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ง่ายๆก็คือต้องชิมค่ะ น้ำที่เราได้ต้มสุกนะคะ ก็คือเราจะต้องปล่อยให้เขาอุ่นนะคะ ถ้าปล่อยให้เขาเย็นเนี่ยน้ำตาลจะละลายช้า แต่ถ้าเกิดว่าอุ่นๆแล้วเนี่ยน้ำตาลก็จะละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ชิมความหวาน เมื่อความหวานยังไม่ได้นะคะ เราก็ใส่เป็นน้ำเฮลบอยลงไปอีก เพราะว่าถ้าใส่น้ำเฮลบอยเยอะเนี่ย สีเขาก็จะได้เป็นสีเขียวที่สวยค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลมากกว่าก็คือสีเขาก็จะจาง ทีนี้ก็คือแนะนำถ้าความหวานไม่พอก็ให้เติมเป็นน้ำเฮลบอยลงไปค่ะ ความหวานเราก็ชิมแล้วค่ะ เราก็เอาที่เท่านี้ สีสันเราก็เอาที่เท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้เป็นกระบวยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำสีเขียวลงไปในนี้ แล้วเราก็จะเอาอันนี้กรอกใส่ลงในตัวดูดค่ะ ตัวดูดอันนี้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าใครหาซื้อง่ายนะคะ ก็แถวบ้านใครมีก็ซื้อได้เลย แต่ถ้าหาซื้อยากนะคะ แนะนำให้ไปซื้อได้ที่ช้อปพีค่ะ ก็มีขายนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำหวานกรอกใส่ลงในตัวดูดกันค่ะ ทีนี้ก็ตามสะดวกแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะนำน้ำหวานใส่ในแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าหาอีตัวขวดเล็กๆไม่ได้นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการทำตรงนี้นะคะ สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้ตัวช่วยในการปิดหลอดของตัวดูดค่ะ ก็จะใช้เป็นไฟแช็ก แล้วก็เป็นตัวที่หนีบผ้านะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไง ใช้ไฟแช็กนะคะ ลนตรงปลายของตัวดูด พอเขาเริ่มจะละลายนะคะ จากนั้นค่ะเราก็เอาตัวหนีบมาหนีบไว้เลยค่ะ เราก็ใช้มือกดสักเล็กน้อย ตรงนี้นะคะจะทำให้อ่าตรงหลอดตัวดูดนะคะ จะมีความสวยงาม แล้วก็จะไม่ร้อนมือด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะ ก็คว่ำตัวหลอดดูดลงมานะคะ สังเกตได้ว่าแน่นมาก แล้วก็ไม่มีน้ำหยดลงมาเลยค่ะ ตรงนี้ และตรงส่วนปลายนะคะ ก็เป็นรอยหยักก็สวยมาก ถ้าสำหรับคนที่ต้องการทำขายนะคะ แนะนำให้ทำเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ อีกสักหนึ่งหลอดถ้าบางคนถามว่าใช้เทียนได้ไหม
และ
เทียนไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าไฟของเทียนจะทำให้ตรงปลายของหลอดดูดเนี่ยมีสีดำได้ค่ะ เวลาถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำขายมันจะเป็นสีดำแล้วก็ดูไม่สะอาดตรงนี้ก็บอกเลยค่ะว่าไม่แนะนำให้ใช้เทียนค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีความแน่นหนาน้ำไม่หยดไม่ไหลออกมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะคะ อีกหนึ่งหลอดค่ะ ก็คือเป็นหลอดรูปข้าวโพดค่ะ ตรงปลายก็เป็นรอยหยักนะคะ หนีบมาได้ดี น้ำก็ไม่ไหลไม่ซึมค่ะ ตรงนี้เทคนิคตรงนี้เราก็ทานทำตรงนี้ถือว่าโอเค work ค่ะ และทั้งหมดที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับน้ำหวานเฮลูบอยที่เราได้ทำสีเขียวได้มาทั้งหมดเท่านี้ เราจะนำเขาไปแช่ตู้เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นกลับมาเรียบร้อยหน้าตาแข็งแล้วนะคะ ใช้เวลาแช่ทั้งหมดหนึ่งคืนก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหวานเย็นหลอดดูดค่ะ เป็นไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ